ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้พามาตกปลานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินทราจินดานะครับผมหรือว่าห้วยสมงนะครับผม อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนนะครับห้วยสมงวันนี้ตกเหยื่อลำนะครับนาดิน หมายของไตเย็นนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์จะทิ้งไว้ล่างวิดีโอนะครับผมด้านล่าง มีอะไรก็โทรมาหาแกนะครับ แต่อาทิตย์นี้เต็ม <laughs> อ่ะวันนี้ตกเหยื่อลำนะครับผมบรรยากาศก็ดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า วันนี้ จะมีตัวมี รถถังหรืออะไรหรือเปล่าเข้ามานะครับผม ก็เป็นเหยื่อลำนะครับผม อ่ะสักครู่ติดตามกันดูครับผม ไอเย็นนะครับหลับรอเลยนะครับ <laughs> ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ
อ้าปากพวก
อืมใช่
ไปหา
<laughs> อากาศสวยงามนะครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ชมและเชียร์กัน ด้วยนะครับผม นะครับท่านผู้ชมเอาจับไว้ตั้งนิ่งๆไป
เอ้ยเร็ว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  เอ้ยนั่นแหละ
บอกแล้วไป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 แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
ไปแล้วหมดแล้วเรียบร้อย
เออ มาแล้วครับมาแล้ว
สู้ครับสู้ มันขึ้นแดงไหมล่ะขึ้นแดงกันยังเขาเล่น
เออขึ้นแดง
โอ้โหครับขึ้นน้ำครับพี่ศพครับ
อืม
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
ได้เดี๋ยวมาเลย ถ่ายเรื่อยถ่าย
โอเค
รับดี
ตกน้ำไปแล้ว
เฮ้ย
อืมมาแล้วมาแล้วครับ ตัวแรกตัวแรกของวันนี้ ฮึด
มาช้าแต่ชัวร์ครับ
อืม
สบายครับสบายสบาย
ไกลแล้วไกล เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้วโอ้ นวลจันทร์นวลจันทร์ มาแล้วครับ
เดี๋ยวครับพื้นที่ก็โอ้โห
มาเธอมาทางนี้เธอมา
พื้นที่ก็ค่อยคับแคบนะครับอ่าไปดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรงจริงเลย เอ็น มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหแรงสมใจจริงเลยใจเย็นใจเย็น อือหือ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ อ่าเรียบร้อย อ่านี่นะครับแต้มแรกครับผม เป็นนวลจันทร์ทัก ห้าหกโลเนาะ ประมาณนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อครับ ครับตัวแรกครับเป็นปลาอะไร
นวลจันทร์
นวลจันทร์เนาะ
ใช่
โอ้โหเรามาเบ็ดเลยนะครับ โอ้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 
เข้าสวิงเข้าสวิง
นี่นะครับนวลจันทร์นะครับผม ไหนสักสี่ห้าโลครับ โอเคนะครับผม หามาต่อครับแต้มแรก หัวนะครับไม้สองถึงสิบปลาเลย ใช่ป่ะ
อืมใช่ดิ แต่มันติดหรือยังวะงั้นเถอะ ทักทายแล้วครับ แต่ไม่รู้ตัวอะไร
ปลาเล็กปลาเล็ก
ปลาเล็ก
ถ้าปลาใหญ่มันไปแล้ว
เออ หรือจะเป็นปลาตะกับ
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวมาลุ้นกันปลาอะไร
อยู่อยู่อยู่น่าจะเป็นในเพี้ยนละ
เป็นแบบกระมังละ
อืมสองค่ะสองอย่าง
ใจเย็น
ว่า
ต้องจับด้วยล่ะ
เอ้ยเอ้ยตะเพียน
ตะเพียนใหญ่ ต้อง
เพียนครับเพียนครับ
ต้องจับนะครับ
ใสสวยสวยเลยสวยมากมากเลยไซส์นี้
ตามมาติดๆครับตามมาติดๆมาดีๆเอาเลย
อ้าวอ่ะ โอ้โห
ตามมาติดๆครับตามมาติดๆครับผ
เอ
ม้
ย
อ่า
สวยงามโอ้โหสวยมากสวยมาก
สวยงาม รอบไปเลยรอบไปเลยดึงมาเลยดึงขึ้นมาเลย แต้มสองครับแต้มสอง โอ้โห อ้าวจับ
ใส่เบลเลอร์เลยครับ
จับกล้องให้ดี โอ้ตะเพียนครับ แต้มที่สองครับผมตามไม่ติดครับ
อืม อ้าว
อันนี้นะครับผมเกือบสองโลนะครับ
อ่า
เห็นตะเพียนนะครับดูใส่ดิโอ้โห
ใหญ่มากเลยเบลเลอร์เลยอ่ะ
โอเคครับผมตามกันต่อครับ
อ่า
มาเลยนะครับท่านผู้ชมครับตัวที่สามอันนี้ ไป ไปเย็นโชว์เอง เฮ้ยปลาน้อยก็เอาปลาน้อยก็ปลากว่า เออ รอแต่ปลาใหญ่กว่า ขันโกงมาแล้วครับ ขันโกงมาแล้ว คือสถานที่ถ่ายทำมัน ทรมานทรกรรมนะครับ <laughs> แต่ก็พอได้นะครับพอได้ ปลาอะไรตักไหม หน้านี้ อุ้ยตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่เดี๋ยว ตักก่อน ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ อ่า ร่อนมาเลยครับร่อนมาเลยร่อนมาเลยครับร่อนมาเลยครับ ร่อนมาเลยครับค่อยๆมันจะเข้าหลักนะครับ มาทางนี้ครับโอเค โอ้โหโอ้โห ใสเดิมครับใสเดิม รูดมาเลยครับรูดมาเลยอ้าว จับให้ผมหน่อย ไปเยอะเดี๋ยว อ้าวนี่นะครับแต้มสามเนาะ แต้มสามเอาไปเย็นโชว์หน่อยโชว์หน่อยอย่าให้หลุดนะครับ โอเค โอ้โห ตามกันต่อครับผมไซส์เดียวกันเลยไซส์โอ้เกือบสองโลเลยเนาะ สวยสวยสวยงามสวยงาม แต้มสามครับตามกันต่อครับผม โอ้โห ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับทนเอานะครับผมอยู่คนเดียวครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน โขงแล้วโขงแล้ว หมดตะปูนแล้ว หมดตะปูนแล้ว หมดตะปูนแล้วโอ้ย หมดตะปูนแล้วตาเย็น ไปไปไหนครับ ไปไปไหนครับ ตัดมาเลย ไปไหนครับตาเย็น นี่เป็นยี่สกครับผม มาแล้วตะเย็นมาแล้ว โอ้โห รอได้รอได้ เท่าไรมาเท่าไรหกเจ็ดโล ยี่สกยี่สก น่าจะได้นะเดี๋ยวรอ โอเค โอ้ โห <laughs> เป็น ปลายี่สกนะครับท่านผู้ชม อ่ะ
โอเคครับ
พอดีไต่มาพอดีนะครับ
เอาละ
โอ้โห
แต้มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แต้มที่สี่ครับแต้มที่สี่
อ่าโชว์หน่อย
เป็นยี่สกนะครับ
ยี่สกโอ้โหไซส์ไม่ธรรมดา
หมายมันลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็
ไม้แบบทร
หมายหมานหมายหมาน
ไม้แบบทรมานอ่ะ
เออหมายหมานมาก
ทรมานแฟนเพลงอ่ะ
ใช่ เอาออกอีก เดี๋ยวนะครับ
เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจครับรถถังรถแทรกเตอร์มาแล้วครับตอนเนี้ย
มาหมดเลยครับโอ้โห
มาหมดแล้ว
ตัวนี้
โอ้โห
เปียดูโอ้โห
ไม่ธรรมดานะเนี่ยดูดิ
แปดต้องมีแปดถึงเก้าโลครับตัวนี้
ใช่ใช่ไซส์นี้ใหญ่มากครับ
โอ้โห
ตั้งหน่อยอืม
ไม่มันมีเบ็ดไงต้องระวัง
ใช่
มันดิ้นแล้ว เล็บเล็บเลย
ตอนนี้กำลังปลดอยู่ครับ รอสักครู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้เต็มตัวให้ดูเต็มตัวเลย ลุงเย็นครับลุงเย็นไต่ลุงเย็นครับอืมอืม
ระวังเบ็ดนะครับ
ระวังครับระวังครับ อยู่แบบทรมานครับพี่น้อง
โอเค
อ่า โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแล้วตัวนี้
เออ ระวังระวัง เออคีบก่อนอยาอยาอยา
โอ้โห
โอ้โห
ที่ไปได้ไม่ถนัดอ่ะอยู่ในนั้นอ่ะ
เออเออนั่นละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูดิ
โอ้โห
โอ้โหตัวนี้
อ้วนบึกเลย โคตรอ้วนอ่ะ
เออ ไม่คีบแล้ว ไม่คีบแล้ว
อ่ะไม่คีบละ
ไม่คีบแล้วเดี๋ยวพลาด
อ่าอ่า
เอาโอเคครับผมตามกันต่อครับไปใจเย็นนะครับผมไปสมง
ครับ
วันนี้อะไร ติดเดี่ยง
เป็นปลาตะเพียน ปล่อยเลย
ปฏิเทียนเก่า อยู่ป่ะล่ะ
ยังไม่ติดเลย
ยังไม่ติดเหรอ เฮ้ยมันดิ๊กดิ๊กดิ๊กสองครั้ง หลุนตัวที่ห้าครับท่านผู้ชมหลุนตัวที่ห้า ยังไม่ไปอีก
จับโทรศัพท์ด้วยจับเดี๋ยวก็ปล่อยทิ้ง จับคันเบ็ดอีก
หลุนสักครู่ครับ ทำบรรยากาศยามเย็นนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงนิดๆนะครับผม ใกล้จะเก็บเบ็ดนะครับ หมายกลางน้ำนะครับผม ภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ แกมาจนได้ครับท่านผู้ชม โอ้โห กำลังจะเก็บเบ็ดนะครับ มาแล้วครับ เอา แต้มที่ห้าครับแต้มที่ห้า เข้าจนได้ครับ เอา คัดคัดออกซ้ายไหม ไม่ติดล็อก งัดขึ้น ติดไหม เฮ้ย มันไม่มีทุ่นเหรอ โอ้โหเสียดายเฮ้ย ติดตัวเลย เฮ้ยออกแล้วเร็ว
ปลาหลุดด้วยแหละ
โอ้โห
โอ้ยมันติดต้นแซงนี่แหละ
เหรอ อืมเสียดายครับท่านผู้ชม โอ้โห
นู่นนะ
คันโกงลงไปเลย
โอ้ยขี้เป็ด
อืมเสียดายครับผู้ชมอันที่ห้าไม่ได้นะครับ
ได้
ติดอะไรเนาะปลาแซงเหรอ เอาเอา
เฮ้ย อืมเป็นไรว่ากันไหม
ครับ ก็ธรรมดานะครับมีหลุดบ้างได้บ้างนะครับ เรื่องธรรมดา
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
<laughs> สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ลำบาก โอ้โหเกือบเกือบไม่รอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมากินคันนั้นอ่ะเดี๋ยวมันมากิน เอาไว้สุดท้ายเลย
อ่าครับผมก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ ไม้ไม้ไตเย็นนะครับก็เข้าดีนะครับวันนี้ได้สี่แต้มนะครับเมื่อกี้แต้มที่ห้าหลุด ใสงามๆนะครับมีนวลจันทร์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตะเพียนสองตัว ตัวใหญ่ก็คือปลา อ่ายี่สกนะครับ ประมาณแปดเก้าโลเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ แล้วก็สี่แต้มนะครับวันนี้ อ่าเบอร์โทรของไตเย็นนะครับจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมยังไงก็ติดต่อมานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับเก็บของกลับบ้านครับผม